สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฉันเป็นติ่งเธอก็รู้ วันนี้นะคะเราจะมา Unboxing อุ้ย วันนี้นะคะเราจะมา unbox กล่องนี้นั่นก็คือ อยากรู้ไหมอยากรู้ว่าเปิดกันเลย ว่ากล่องนี้เนี่ยจะเกี่ยวอะไรกับลิซ่าลูกสาวของเรา เปิดออกมาค่ะ เจอ bubble กันกระแทก เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะทุกคน และนี่ก็คือกล่องแม็ก <laughs> ช่วงนี้นะคะจะ unbox อะไรไม่ได้เลย นอกจาก macxL หรือ macxlisa นี่ก็สั่งออนไลน์ไปนะคะ แล้วก็เพิ่งได้รับวันนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันดูนะ ว่าข้างในนี้จะมีอะไรบ้าง ก็บอกก่อนเลยว่าเราไม่ได้สั่งผลิตภัณฑ์ทุกตัวนะคะ ที่เป็นคอลเลกชัน macxlisa นะคะ เพราะว่าด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนแต่งหน้าไม่ได้บ่อย แต่ว่าที่ซื้อเนี่ยก็คือซื้อเพราะว่าชอบจริงๆ แล้วก็อยากได้ คือคิดว่าซื้อไปแล้วใช้แน่นอนอะไรอย่างนี้ ก็เลยสั่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้มานี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นห่ออีกชิ้นหนึ่งปึ๊บ ก็อันตะมุตะมิน่ารักกุ๊บกิ๊บงี้เราแกะกันเลยนะผลิตภัณฑ์ที่เราสั่งนะคะ คอลเลกชัน macxlisa นั่นก็คือ เป็น Eyeshadow Palette นะคะ ตอนนี้ราคา 3,200 บาทนะคะ สวยมากเลย นี่ก็คือเป็น macxL L ก็คือย่อมาจาก Lisa นะคะ ตอนนี้เป็นตัว L แบบ product สวยมาก product ตัวนี้นะคะ น้องลิซ่าก็ได้มีส่วนร่วมในการออกแบบผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันเลยแล้วกันเนาะอุ้ย นี่หูยทุกคน product คือเลิศ นี่ครั้งนี้จะเป็นแบบเหมือน glitter สีม่วงเนาะ เป็นสีที่น้องลิซ่าชอบก็คือสีม่วงกับสีเหลืองนะคะ แล้วก็ข้างหลังมันคือเลิศมากทุกคน นี่มันเป็นแบบสีม่วงแต่แบบเป็นแบบเงาเงาอย่างเงี้ย โอ้ยแบบรายละเอียดดี ก็คือเราสามารถใช้เป็นกระจกแต่งหน้าได้เลยอย่างนี้เลยก็ได้ เลิศ แล้วก็ความพิเศษนะคะก็คือสีข้างในของคอลเลกชันนี้ค่ะ ที่สาวกลิซ่าเนี่ยไม่มีไม่ได้เลย ข้างในนี้เขาก็จะมีกระจกให้นะคะ เป็นกระจกแป๊บๆไว้ให้เราแต่งหน้าบานใหญ่มาก แล้วก็ ข้างในค่ะ จะเป็นอย่างนี้ อ่ะทุกคนดู เห็นไหมมันจะมีสีที่เป็นแบบชื่อน้องแมวของลิซ่าอย่างนี้ แล้วก็เป็นลายตีนแมวไว้ด้วยน่ารักมาก ก็ มีสีที่ชื่อว่าน้องลูอิส ลีโอ แล้วก็ LC นี่อะไรลูก้าใช่ไหม แล้วก็ลิลลี่ สงสัยตอนทำคอลเลกชันนี้น้องเรโก้ยังไม่มานะคะ ก็จะมีทั้งสีที่เป็น glitter shimmer แล้วก็ matte มีเนื้อซาตินด้วย แล้วก็มี bronzy glitter แล้วก็มีแบบ frost ซึ่งแบบคือ เป็นสีที่แบบครบจบทุกอะไรเลย นี่ตรงนี้ก็จะแบบเงาเงา เหมือนข้างหลัง รสมากโอ้ยไม่กล้าใช้เลยอ่ะ สวยขนาดเนี้ย รสอ่ะ อ่ะ มาต่อ เทถัดมานะคะ ที่เขาให้มาก็คือสติกเกอร์ค่ะ น่ารักมาก มีน้องแมว4ตัว มีลิปสติก แล้วก็มีลายเซ็นน้องลิซ่าด้วยนี่ โอ้โห เก็บไว้ น่ารักมาก ที่เราได้สติกเกอร์2อันนี้นะคะ ก็เพราะว่าอีกอันหนึ่งที่เราซื้อมาก็คือลิปสติกค่ะ ชื่อว่า Mac Power Kiss Lipstick Lip Color Sorry Not Sorry นะคะ Sorry Not Sorry ก็คือสีของ ลิปตัวนี้ที่เราซื้อมาในราคา 1,300 บาทค่ะ เดี๋ยวมาดูข้างในกัน โอ้ กล่องผลิตภัณฑ์เก๋ไก่มาก นี่ โอ้โห ทุกคนเนื้อสัมผัสดีมาก นี่ก็คือตัว ลิปสติกนะคะ เป็นลิปแบบจุ่มเนาะ ตรงนี้ก็มีลายเซ็นน้องลิซ่าด้วย เห็นปะ อ่ะ ประมาณนี้ นี่ก็เป็นแบบฝาก็เป็นแบบ glitter สีม่วงแบบออกด้านๆหน่อย โอเค นี่จ้า สีที่เราเลือกมานะคะ ก็จะเป็นโทนส้มนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยจะเป็นคนชอบแต่งหน้าโทนส้มนะ เดี๋ยวเรา วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาแต่งหน้าโดยใช้ MacxL นะคะ macxlisa ที่เราได้มาเนี่ย ให้ทุกคนดู วันนี้ก็ทุกคนก็จะเห็นหน้าเราที่แบบลงรองพื้นเขียนคิ้วมาเรียบร้อยแล้ว ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ แม็กก็มี แบบว่าผลิตภัณฑ์แถมมาให้เราด้วย ก็มีตัวที่ชื่อว่า MAC Fix Magic Radiant นะคะ ตัวนี้แถมให้หลายชิ้นมากเลยเนาะ แล้วก็มีลิปสติกอีกนะคะ อันนี้ลิปรุ่นนี้ก็เป็นลิปรุ่นที่น้องลิซ่าเป็นพรีเซนต์เหมือนกันนะ ตัวนี้ อ่ะ ทุกคนอาจจะเคยเห็น โฆษณาที่ลิซ่าโฆษณาลิปตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือ ชื่อว่า MAC Glow Play Lip Prime Tactical Tactical ก็คือสีของมันนะคะ เดี๋ยวเราจะลอง swatch ให้ดูแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้แต่งสีนี้เนาะ อุ้ยเนื้อนุ่มมากนะลิปอะอุ้ยน่ารักอะมันจะแบบ ไม่แบบเป็นสีใสๆ แล้วก็ออกส้มๆหน่อย ทาแล้วสุขภาพปากน่าจะดูดี จริงๆเราลอง mix กันดูก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะลอง mix ดูแล้วกันนะ แล้วก็นอกจากนี้ อันนี้ตัว mix ตัว Fix Magic Radiance นี้นะคะ เขาแถมมาให้ 2 อันนะคะ นี่ แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็เมื่อซื้อผลิตภัณฑ์ครบ 3,000 บาทค่ะ เดี๋ยวนี้เราขอเช็ด โอเค ก็ยังมีแถม Macro Play Brush Cheeky Devil ตัวนี้น่ารักมาก อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น้องลิซ่าเป็นพรีเซนเตอร์เหมือนกัน อันนี้ของแถมนะคะ มูลค่า 1,400 บาทค่ะ อันนี้ลิปสติกที่แถมมาก็มูลค่า 1,050 บาทนะคะ ก็คือแถมไซส์จริงเลย เราก็เลยจะนำทั้งหมดนี้ก็คือ brush on lip 2 แท่งนี้ ที่เขาแถมมาด้วยนะ แล้วก็ Freak Magic Radiant ประกอบกับตัว Eyeshadow Palette สุดเลิศตัวนี้นะคะ มาแต่งหน้าให้ทุกคนดูกันในวันนี้ค่ะ กันที่ Eyeshadow Palette ก่อนเลยแล้วกันนะคะ อุ้ยมันน่ารักมากเลยอ่ะ ไม่กล้าใช้ แต่ก็ถ้าซื้อมาไม่ใช้ก็เสียดายตังค์เนาะ ก็จะมาเริ่มกันเลย อย่างแรกเราก็จะต้องลง เขาเรียกว่ารองพื้นที่เปลือกตาเราก่อนเนาะ เอาเป็นสี Fire Sign สีแมชนะคะ ออกสีน้ำตาลหน่อย เคาะเคาะนิดนึง ถัดไปนะคะเราจะลงเป็นตัว Beyond Blonde Satin นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราใช้แป้งเล็กกว่านี้นะ โอเค สีมันจะเหมือนเป็นสีน้ำตาลเข้มมี glitter เริ่มจะมีสีขึ้น แล้วเราก็ blend มันหน่อยเนาะ เราจะใช้แปรงที่หัวใหญ่หน่อยนะคะ ในการ blend โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะเพิ่มสีอีกหน่อยนึงนะคะ อันนี้เราก็คือจะเป็นโทนส้มโทนน้ำตาล แล้วก็เดี๋ยวเราจะเพิ่มเป็นอยากลอง Milk Tea Ice Cream Glitter เนาะ มันเป็น glitter ละเอียดที่แบบ มันก็ทำให้ตาเราดูสว่าง bright ขึ้นมานิดนึง นี่แล้วเดี๋ยวเราก็จะลงตรงหัวตานิดนึงนะคะ โดยใช้สี Louis Fall นะคะ เพราะว่ามันเป็นสีที่สว่างที่สุดในนี้แล้วแหละ แล้วก็มี glitter หน่อยๆ เพื่อให้หัวตาเราดูแบบน่ารักสดใสอย่างเงี้ยนะ ถ้าเราแบบลงอะไรสว่างสว่างเข้าไปที่หัวตาอย่างเงี้ย คอลเลกชันนี้จริงๆก็มีผลิตภัณฑ์หลากหลายมากเลยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เครื่องสำอางเรายังค่อนข้างมีเยอะอยู่เนาะ แล้ว ถ้าเราซื้อมาเราก็กลัวเดี๋ยวแบบใช้ไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ใช้จริงๆ อันนี้ก็คือ ด้วยความที่แบบเราอยากมี palette eye palette ที่แบบ eyeshadow palette ที่มันมีสีแบบน่ารักน่ารักอย่างงี้มานานแล้ว แต่ว่าไม่ได้ซื้อ แล้วก็น้องลิซ่าออกคอลเลกชันนี้สีสวยมากจริงก็เลยต้องจัดเลย ชึบ ก็ประมาณนี้ แต่ว่ามันมีแค่2สี แล้วก็มีส่วนที่เป็น glitter เนาะ แต่เดี๋ยวเราจะเพิ่มลูกเล่นลงไปอีกหน่อยนึง ด้วยการใส่สี ที่ชื่อว่าน้อง ลูก้านะคะ เป็นเนื้อ matte สีออก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนออกกล่ำๆแบบกล่ำๆแดงกล่ำๆส้มหน่อยนะ ดูว่ามันจะเป็นยังไง จะทำให้เราดูมีลูกเล่นขึ้นไหม ตาเราดูแบบน่ารักขึ้นหรือเปล่า ส่วนหนึ่งที่เราชอบคอลเลกชันนี้ใน palette นี้นะ ก็คือนอกจากน้องลิซ่าแล้วเนี่ย เราว่าน้องเขาเลือกสีได้ค่อนข้างมีความแบบ ให้อารมณ์ที่หลากหลาย อย่างเช่นมีสีม่วง สีที่เป็น glitter สีชมพูที่เป็น glitter หรือว่าสีแบบออกส้มๆที่เป็น glitter เนี่ย แล้วก็มี matte มี ซาตินผสมอ่ะ มันทำให้เราสามารถ create look ได้ค่อนข้างหลากหลาย ถ้าสมมติคนที่ชอบโทนสีประมาณ อมม่วง อมชมพูอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบไม่ใช่สายเขียวสายฟ้าอย่างเงี้ย เราว่ามันก็ทำให้เราได้ลุคที่หลากหลายดี มีสีเข้มสีอ่อน glitter ผสมผสานกัน ซึ่ง โดยรวมแล้วก็สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะใส่อีก glitter หนึ่งแล้วกันนะคะ ลิลลี่นะ เป็นบอนชื่อ glitter ออกสีออกชมพูนะคะ น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะใส่ไปอีก คือเราเป็นคนที่ชอบทาตาหลายๆสีนะ คือ ถ้ามีใคร ชอบทาตาหลายๆสีอย่างเราก็มาร่วมพูดคุยกันได้นะคะ คือ เวลาใครเขาถามว่าแบบ อ้าวแต่งหน้าสีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่สามารถบอกสีได้จริง เพราะว่ามีกี่สีก็ผสมผสมกันไป เรื่องคอลเลกชันเนี้ยมันเหมาะมากเลย เพราะว่าพอมันผสมยังไงมันก็เข้าอ่ะ คือมันสวยอ่ะ แล้วสีเขาก็ถ้าบางคนที่ชอบสีจัดจัดจ้านๆเลยอ่ะ ป้ายปุ๊บเห็นปั๊บอ่ะ ก็อาจจะยังไม่ค่อยถูกใจ palette นี้นะ เพราะว่า palette เนี้ยมันไม่ได้ เห็นชัดขนาดนั้นอะ แต่เราเติมหัวตาอีกหน่อยนึงเมื่อกี้หลายๆสีมันไปผสมผสานกันหมดละ แล้วก็ตัว Louis Ford เนี่ยนะคะ เราก็สามารถเอามาลงตรงเก็บระหว่างคิ้ว กับตาเราได้นะคะ เหมือนเป็นแบบไฮไลท์อย่างเงี้ย โอเค ประมาณนี้เราว่าเราโอเคละ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเขียน อายไลเนอร์นะ เราเขียนอายไลเนอร์เสร็จเนาะ เราก็เก็บงานนิดนึง เลยอยากเติม เอา Swiss Miss Glitter หน่อย อีกนิดนึง เราอยากได้ให้มันแบบวาวๆ แต่เป็นวาวแบบสีน้ำตาล สีมันจะแบบ นัวนัวกันไปหมดเลย เราจะใช้กี่สีก็ได้ มันก็จะนัวผสมกันไปหมด โอเค พอเรา Eyeshadow Palette ตอนนี้ตาเราก็เป็นที่พอใจแล้วนะคะ เราก็จะมา ทาปาก แล้วก็ทาแก้มกัน ปากนะคะ เราจะใช้เป็นลิปสี Sorry Not Sorry นะคะ MAC X Lisa ค่ะ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าสีเป็นไงนะ เรายังไม่ได้ คือเราไม่ได้ไปลองที่ร้านเนาะ เราก็มโนมโนเอา แล้วก็สั่งออนไลน์เอา โห สีส้มมาก เทคนิคเวลาเราทาลิปสีพวกนี้นะ ลิปจุ่มเนี้ย เราจะไม่ได้ทาเต็มปากเนาะ เราจะทาแบบ กลางๆปากแล้วก็เม้มๆเอา แล้วก็ใช้มือเกลี่ยนะคะ มันจะได้นุ่มๆฟุ้งๆเนาะ ทาแล้วนุ่มปากมาก มันก็เม้มหน่อย เดี๋ยวเราทาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้สีติดทนนาน ปกติเราจะเป็นคนไม่ค่อยทาลิปสีที่แบบมันสดใสเท่าไหร่นะ จะแบบ ทาสีออกตุ่นๆเนาะ แต่สีออกมาก็น่ารักนะ แบบ ดูเป็นแบบส้ม แต่แบบไม่ได้แจ๊ด แต่มันก็ส้มค่อนข้างเยอะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทาด้วยลิปตัวนี้นะคะ ที่เป็นของแถมมา เป็นสี Track Chicker นะคะ ประมาณนี้ ชุบ แต่เราไม่แน่ใจว่า สีบลัชออนตัวนี้ที่ได้มาเนี่ยจะเข้ากับสีตากับสีปากเราหรือเปล่า เพราะว่าดูออกชมพูมากเลย แต่ว่าเราแต่งหน้าวันนี้ออกโทนส้มๆ โอเค เดี๋ยวเรามาลองปัดดูแล้วกัน โอเคอยู่เราจะชอบปัดตรงจมูกด้วยนะ เวลาเราทาตัวเนี้ย เขาเรียกว่าแก้มเนาะ ก็แต่ว่าจะให้ทาตรงจมูกนิดนึง คือ เวลาเราลงแป้งลงอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ หน้ามันจะแบบซีดใช่ไหมคะ มันจะดูแบบขาวไปเลยอะไรเงี้ย เราก็ต้องเติมให้มันมีแบบดูมีเลือดฝาด เติมตรงปลายจมูก ตรงโหนกหน้าผาก โหนกคางอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้อยู่นะ อันเนี้ยทุกคน เพราะว่าสีมันไม่ได้แบบเข้มเวอร์มาก แบบชมพูจ๋ามากเงี้ย เพิ่มดั้งแล้วก็ shading นิดนึง ตัวนี้เราก็ใช้ของ OBDB เอ้ย ODBO นะคะ นี่ แล้วก็จะเติม ไฮไลท์จมูกเรานิดนึง โอ้ยทุกคน ลุคนี้โอเค เราพอใจละ สีสวยมาก สีตานี่คือพอแต่งไปสักระยะหนึ่งอะหน้ามันจะเข้าที่ใช่ไหมคะ เวลาเราแต่งหน้าเนี่ย แล้วทุกอย่างมันก็จะแบบกลมกลืนกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอมันกลมกลืนกันแล้วแบบเฮ้ยเราว่ามันเลิศนะ นี่ค่ะ ก็คือเป็นลุคที่เสร็จเรียบร้อย อันนี้เราไม่ได้ปัดมาสคาร่านะคะ เพราะว่าจริงๆสาวแว่นเนี่ย เวลา ปัดมาสคาร่าอะไรเงี้ย มันจะชอบทิ่มแว่นเนาะ เราก็เลยเป็นคนที่แต่งแล้วก็ไม่ค่อยชอบปัดมาสคาร่าหรือต่อขนตาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราดูกันว่าพอใส่แว่นออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ แว่นก็จะค่อนข้างบังมิดเลย แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราก็สวยแบบว่าสวยแบบพอใจเราอะไรอย่างงี้ มีความสุขที่ได้สนับสนุนสินค้าของน้องลิซ่า ซึ่งเราจริงๆนะ เรา ไม่ได้ พูดเพราะว่าเราเป็นแฟนคลับของเป็นติ่งของลิซ่านะ แต่ว่าสีที่น้องเลือกมาอยู่ใน palette อายแชโดว์เนี่ย มันก็คือเลิศมาก สวยมากจริงๆ ก็ต่อไปเราจะพยายามแต่งหน้าบ่อยๆละกันเนาะ แล้วก็ใช้ palette นี้ในการแต่งหน้าลุคต่างๆ ก็ถ้ายังไง มี ความรู้สึกอยากจะแต่งหน้าในลุคอื่นๆ อะไรใดๆให้เพื่อนๆดูอีกเนี่ย เราก็จะนำ palette นี้มาแต่งให้เพื่อนๆดูนะคะ ซึ่งปกติเราเนี่ยเป็นคนที่แต่งหน้าน้อยมาก แต่ก็พอมี skill การแต่งหน้านิดนึงเนาะ ก็ใครชอบไม่ชอบไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมีสินค้าอะไรที่เกี่ยวกับลิซ่ามารีวิวหรือ unbox อีกก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันนะ สำหรับวันนี้เราไปกันนะคะ บ๊ายบาย